วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเงินสดเข้าบัตรคนจน เป็นงวดสุดท้าย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนก็จะได้รับความช่วยเหลืออีกหนึ่งรายการนะคะ นั่นก็คือเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือว่า แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินคืนแวตเดือนนี้เป็นงวดสุดท้ายนะคะ ซึ่งถ้าหากรัฐบาลไม่ได้ประกาศขยายอายุมาตรการนี้ออกไปอีกนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวนะคะว่า รัฐบาลจะเลื่อนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่ออกไปก่อน เนื่องจากจะมีโครงการแจกเงินรอบใหม่จำนวน สามพัน บาท ให้แก่ประชาชน สิบห้า ล้านคนทั่วประเทศ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับประโยชน์จากโครงการใหม่นี้ด้วยนะคะ ในมาตรการคืนภาษี แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะสิ้นสุดลงในเดือนนี้นะคะ ส่งผลให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินคืน แวต ในงวดวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นงวดสุดท้ายนะคะ หากไม่มีการประกาศขยายอายุของมาตรการออกไปอีกนะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ และก็เป็นผู้ที่ได้รับเงินก็คือ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และใช้เงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ผ่านเครื่อง อี ดี ซี ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ โดยรัฐจะคืนภาษี แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่า e-money ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งประชาชนก็สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ หรือว่าจะนำไปรูดซื้อของตามร้านธงฟ้าแล้วก็ร้านค้าอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการได้นะคะ แต่ยอดเงินคืนสูงสุดก็จะไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ นอกจากเงินคืน แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้ความช่วยเหลือสามมาตรการเป็นเดือนสุดท้ายเช่นกันนะคะ ก็ได้แก่ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มปตท หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ และค่าน้ำประปาฟรี หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ แล้วก็ค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ อันนี้ก็จะได้รับเป็นเดือนสุดท้ายในเดือนกันยายนนี้นะคะ สำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นนะคะ เดิมทีทางกระทรวงการคลังก็คาดว่าจะดำเนินการได้ในไตรมาสที่สี่ ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แต่ล่าสุดก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปเป็นต้นปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ เนื่องจากต้องให้ความสำคัญกับโครงการแจกเงิน สามพัน บาท หรือว่าโครงการละครึ่งเป็นอันดับแรกก่อนนะคะ ซึ่งนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้กล่าวนะคะว่ากระทรวงการคลังจะเลื่อนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ออกไปเป็นช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรืออาจจะเป็นต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากขณะนี้กระทรวงการคลังได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ จากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าสบสนะคะ ให้ดำเนินโครงการคนละครึ่ง ที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจปลุกกำลังซื้อก่อนนะคะ นายลวรณกล่าวค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ